อากินจัญญาณฌานนี่เป็นมหคตจิตใช่ไหมคะ เป็นมหคตจิตเป็นปรมัตถ์ไหม เป็นปรมัตถ์ เป็นปรมัตถ์อารมณ์นะ เหมือนฌานที่หนึ่งนะ สังเกตนะ นั่นอากินจัญญาณฌานเนี่ย ดึงมาเหมือนกับให้มาเป็นอารมณ์ แล้วบริกรรมคำเนี้ย สันตะเมตังปณิตะเมตังหมายถึงอะไรฮะ ละเอียด ละเอียด ละเอียดประณีต ละเอียดประณีต ก็บริกรรมไปอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ จนกระทั่งว่าฌานจิตเนี่ยเกิดขึ้นมาใหม่ชื่อว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน โดยมีอากินจัญญายตนะฌานมาเป็นอารมณ์ถูกรู้ เข้าใจนะคะ เออโอ้นะ มาแป๊บเดียวได้สมาบัติแปดเก้าเลย <laughs> เนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน อันนี้เป็นฌานที่สี่ของอรูปฌานใช่ไหมคะ เป็นฌานที่สี่ของอรูปฌานใช่ไหมคะ มีอารมณ์ชื่อว่าอากินจัญญายตนะฌาน เป็นอารมณ์ น่าได้ละ อันนี้เหมือนกัน ตัวนี้เป็นปรมัตถ์อารมณ์ อ่า ปรมัตถ์อารมณ์ ถ้าว่าโดยรูปแบบก็คืออย่างนี้นะ อาจารย์จะทำรูปแบบให้ <laughs> เคยเห็นภาพนี้ไหมคะ เออ เคยนะ อันนี้ฌานที่หนึ่ง สอง สาม สี่ อากาสานัญจายนฌาน อันนี้เป็นกุศล เป็นวิบาก เป็นกิริยา ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราพูดถึงฌานที่เป็นกุศล เพราะว่าเราทำต่อเนื่องจากกุศลใช่ไหมคะ ถ้าว่าโดยกุศลเนี่ยบุคคลผู้ทำฌานนี้ได้ก็มีอยู่สี่คนก็คือ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง บวกกับอริยะครบไหม อริยะครบไหม
อริยสาม
อ่า เสกขะสามเว้นใครคะ
อาสา
เว้นพระอรหันต์
อรหันต์
เว้นพระอรหันต์นะ อ่า เว้นพระอรหันต์ อันนี้ของพระอรหันต์องค์เดียวข้างล่างเนี้ย เนี่ยมีพระอรหันต์องค์เดียว เข้าใจใช่ไหมคะ ถ้าวิบากจะเกิดขึ้นมา มันต้องเป็นวิบากของติปุกเสกขะนะ วิบากของพระอรหันต์ไม่มีนะ เข้าใจใช่ไหมคะ นอกจากพระอนาคามี เสกขะสามนี่มีใครมั่งนะ แยกอีกทีสิ
โสดา
โส อ่า
โสดา
โสสกะอนา นะ สำคัญที่สุดคือพระอนาคามีจะต้องทำให้เป็นพระอรหันต์ก่อน แล้วก็มาทำฌาน เข้าใจใช่ไหมคะ หรือไม่ก็ได้มรรคสิทธิฌานก็คือฌานเกิดพร้อมกับมรรคก็แล้วแต่นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ นั้นพระอนาคามีต้องทำเป็นพระอรหันต์ก่อน จึงมาทำฌานพวกนี้ได้ เข้าใจใช่ไหมคะ มีตรงไหนจะสอบถามไหม มีไหมคะเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนรูปแบบตรงนี้ให้อีกทีหนึ่งว่า อันนี้อารมณ์ ฌานที่หนึ่งมีอารมณ์เป็น ฌานที่หนึ่งมีอารมณ์เป็นกสิ นุก คา ติมากาสะบัญญัติอันนี้มีอารมณ์เป็นบัญญัติส่วนฌานที่สองฌานที่สองนี่มี มีอากาสา นันใจนฌานเป็นอารมณ์เป็น ปรมัตถ์อารมณ์หรือว่าเป็นมหคตะอารมณ์นะคะนี่ฌานที่สองนะ ทันไหมคะ เงียบคือทันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทันค่ะ
<laughs> ฌานที่สาม <laughs> ฌานที่สามนี่มีอารมณ์เป็นอะไรคะ
ที่
นัตถิภาวะบัญญัติ
ภาวะ
เป็นบัญญัติอารมณ์นะคะ
ครับ
ฌานที่สี่
เป็น
ฌานที่สี่มี
เป็นเนวะก็เป็น
อ่านี่นะฌานที่สี่คือนี่นะ
อ่าเป็นอากินจัญญา
มีปรมัตถ์เป็นอารมณ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นอา
ใช่ไหมคะมีปรมัตถ์เป็นอารมณ์เนี่ยเพราะฉะนั้น
ครับเป็นปรมัตถ์
ฌานที่หนึ่งมีบัญญัติเป็นอารมณ์ฌานที่สองมี
ปรมัตถ์
ปรมัตถ์เป็นอารมณ์ฌานที่สามเป็นมีบัญญัติเป็นอารมณ์ฌานที่สี่มี
ปรมัตถ์ สี่เป็นปรมัตถ์
ปรมัตถ์เป็นอารมณ์ทีนี้ปรมัตถ์เนี่ยมันเป็นมหคตจิตนะ
ครับ ใช่ครับ
ก็เรียกว่าเป็นมหคตะอารมณ์นะเคยได้ยินใช่ไหม
ครับครับ
มหคตะอารมณ์
ครับ
มีไหมคะมีใครสงสัยหรือว่าไม่ทันไหม ทันกันหมดแล้วเก่งมาก
ผ่านแล้ว ผ่านไปเลย
<laughs> เดี๋ยวเราจะได้ มีการคุยกันต่อในเรื่องของหลังจากที่ได้สมาบัติแปดสมาบัติเก้านี้แล้ว อารมณ์เป็นมหคตะใช่ไหมคะ
ครับ
ก็จิตเหล่านี้เป็นมหคตจิตไงคะจำได้ไหมจิตเหล่านี้เป็นมหคตจิตอย่างเนี้ยอากาสานัญจายนะฌานเนี่ยเขาเป็นมหคตจิตนะ
ใช่ครับ
ดังนั้นเมื่อเอาเขามาเป็นอารมณ์เขาก็ต้องมามาเป็นมหคตะอารมณ์แล้วไงอะคะ
อ๋อแค่นั้นครับมันอยู่ในกลุ่มของมหาคตจิต
อ๋อ
แค่นั้นครับแค่นั้นครับ
นะ คุณจันก็งงนะเนี่ยเอ๊ะเขาเขาต้องการอะไร
เขายังไม่สว่าง
เออไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นหนังสือหน้าหนึ่งศูนย์หกนะหลักสูตรนะ
<laughs>
หลักสูตรหน้าหนึ่งศูนย์หกเนี่ยรูปแบบของฌานที่หนึ่งเนี่ยนะเพราะว่าอาจารย์จะไม่เอาขึ้นรูปแบบใช่ไหมคะพระนะทะมา ปริอุนุโค เนี่ยอันนี้พูดไปเมื่อคราวที่แล้วละนะถ้าใครฟังไม่ทันยังไงก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่านะของอาทิตย์ที่แล้วนะคะทะมาปริอุนุโคแล้วก็ชอกเชอก็คือฌานใช่ไหมคะหลังจากฌานจิตเกิดขึ้นมาก็รูปแบบวิถีจิตก็มีภวังค์ต่อ เราสังเกตภวังค์แรกภวังค์หลังค่ะพานะทะมะติเหตุกะภวังคจิตสิบสาม มันมีกามด้วยมีรูปด้วยมีอรูปด้วยใช่ไหมคะ อ่าสิบสามนี่ก็คือ ม วิสัมสีมวิสัมสีเรียกว่าติเหตุกะกามภวังคจิตสี่ นะสำนวนหน้าหนึ่งศูนย์แปดค่ะ สำนวนหน้าหนึ่งศูนย์แปดอันนี้รูปแบบวิถีจิตหน้าหนึ่งศูนย์หกมาดูสำนวนกันค่ะว่าโดยบุคคลที่เกิดขึ้นแก่บุคคลห้าจำพวกก็คือติเหตุกปุถุชนหนึ่งผลบุคคลสี่ถ้าบอกผลบุคคลสี่เนี่ยท่านว่าโดยรวมเข้าใจใช่ไหมคะถ้าหากว่าเรากล่าวถึงตะเกียที่อาจารย์พูดตะเกียถ้าเราทำฌานที่เป็นกุศลก่อนทำฌานที่เป็นกุศลหมายถึงว่าบุคคลสี่บุคคลใช่ไหมบุคคลสี่บุคคลเหมือนกันใช่ไหมคะ ทำฌานทั้งห้าเกิดขึ้นมาได้ก่อนหลังจากนั้นสำคัญที่สุดก็คือตรงพระใช่ไหมตรงพระอนาคามีเนี่ยท่านจะต้องปฏิบัติให้ได้เป็นพระอรหันต์ก่อนเมื่อพระอนาคามีปฏิบัติได้เป็นพระอรหันต์ปั๊บท่านก็สามารถมาทำถ้าฌานของท่านมีอยู่แล้วฌานก็กลายเป็นกิริยาฌานไป
อ๋อ
อันนั้นเป็นโดยแบบวัดตามบุคคลเลยอย่างเงี้ยนะถ้าหากว่าท่านยังไม่ได้ทำฌานสมมติว่าพระอนาคามีเนี่ยยังไม่ได้ทำฌานเลยและพอท่านปฏิบัติเป็นพระอรหันต์ก่อน
ครับ
ปฏิบัติเป็นพระอรหันต์ก่อนแล้วท่านก็มาเริ่มทำฌานฌานที่หนึ่งถึงฌานที่ห้าก่อนว่าจิตของท่านตอนนี้เป็นพระอรหันต์แล้วจิตก็เป็นกิริยาจิตเข้าใจใช่ไหมคะก็ชื่อว่ารูปาวจระกิริยาจิตห้าดวง
ครับ
รูปาวจระจิตห้าห้าแบบนี้ห้าฌาน ถ้าเราเอาบุคคลมาพูดเราจะต้องเข้าใจว่าจิตครั้งแรกเนี่ยเป็นของใครก่อนบุคคลนั้นเนี่ยถ้าไม่ใช่พระอรหันต์เนี่ยจิตจะต้องเป็นกุศล เข้าใจนะคะจิตจะต้องเป็นกุศลก่อนชื่อว่ากุศลจิตก่อนถ้าท่านนั้นเป็นพระอรหันต์เมื่อไหร่จิตนั้นต้องชื่อว่าเป็นกิริยาจิตทันที เข้าใจนะคะ อ่าอันนี้ว่าโดยรวมอ่ามีทั้งกุศลกิริยา หน้าหนึ่งศูนย์แปดเนี่ยนะท่านบอกว่าว่าโดยบุคคลเนี่ยท่านรวมเลยใช่ไหมคะติปุหนึ่งอริยสี่แล้วเราก็ให้จำเอาไว้ให้แม่นยำเลยว่าบุคคลที่จะทำฌานจิตให้เกิดขึ้นมาได้ นะคะบุคคลนั้นจะต้องเป็นติเหตุกะ เข้าใจนะคะติเหตุกะก็คือบุคคลผู้มีเหตุสามมีอะโลภะอะโทสะอะโมหะก็คือมีปัญญาตั้งแต่เกิดตรงอุปทขณะของปฏิสนธิจิตเนี่ยเกิดมาต้องเป็นคนมีปัญญาตั้งแต่เกิดเลยนะ แต่คนมีปัญญาตั้งแต่เกิดนี่เราต้องแยกเป็นสองกลุ่มใช่ไหมกลุ่มหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะทำฌานพวกนี้ได้มีอุปนิสัยติดตามส่งอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นคนติเหตุจริงๆแต่ไม่มีอุปนิสัย
อืม
ก็ทำเรื่องพวกนี้ไม่ได้
ครับ
เข้าใจนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นมรรคผลนิพพานฌานอภิญญาถ้าคนเหล่านี้เนี่ยแม้นเป็นติเหตุตั้งแต่เกิดนะแต่เขาไม่มีอุปนิสัยเลยในเรื่องของการทำมรรคผลนิพพานฌานอภิญญาให้เกิดเนี้ยบุญนะบุญเก่าบุญเก่านำมาเกิดดี แต่ว่าพอเกิดมาแล้วเนี่ยไม่มีกัลยาณมิตรชี้แนะชี้นำอย่างเงี้ยแล้วไม่มีอุปนิสัยเรื่องพวกนี้เลย ก็จบ เป็นติก็ติไป ก็จบไปใช้ใช้ความเป็นตัวเองอะที่แบบเหมือนคนเก่งอะเหมือนคนฉลาดเหมือนคนมีปัญญามากๆอะ เอาไปทำอย่างอื่นเยอะแยะเลย ก็อย่างว่าเนาะก็ตรงนี้มันหลากหลาย กรรมจัดสรร มันไม่ใช่บ้านจัดสรร
ครับ
กรรมจัดสรร
ทาวน์เฮาส์จัดสรรก็ได้
<laughs> นะ พอบอกว่าพอบอกว่าบ้านจัดสรรปุ๊บคิดออกเลยอ๋อเขาจัดสรรมาอย่างนี้เหรอ
อ๋อ
เอาว่าโดยภูมินะ ถ้าห้าบุคคลเนี้ยว่าโดยรวมแล้วเกิดได้ยี่สิบหกภูมิเห็นไหมฮะ
ครับ
เออก็คือกามสุคติภูมิเจ็ดมนุษย์หนึ่งเทวดาหก
ครับ
นะเรียกว่ากามสุคติภูมิเจ็ดรูปภูมิสิบห้าเว้นอสัญญสัตตภูมินะและอรูปภูมิสี่ก็ยังได้อีกต่างหาก
ครับ ครับ
เพราะอะไรจึงได้ขนาดนี้เรามาดูองค์ธรรมปรมัตถ์ที่ท่านแสดงเอาไว้
ครับ
องค์ธรรมปรมัตถ์ก็คือภวังค์แรกภวังค์หลังได้แก่ติเหตุกะภวังคจิตสิบสามอันนี้ใช้คำว่าติเหตุกะเห็นไหมคะ ติเหตุกะภวังคจิตสิบสาม
ครับ
สิบสามดวงนี้แยกออกมาอีกว่าเป็นกามติเหตุกะภวังคจิตสี่ก็คืออรูปวิบากสี่เขียนไว้ด้วยนะอย่าฟังเพลิน นะจ๊ะเพลินนะจ๊ะ <laughs> มวิสามสี่นะก็คือกามติเหตุกะภวังคจิตสี่และมหคตะจิตเท่าไหร่ฮะ
สี่สี่เก้า
เก้า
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 มหคตะจิตเก้านี่ก็คือรูป
วิ
วิห้าอรูปวิสี่อ่าต้องเป็นวิบากหมดเลยนะ รูปวิห้า
รูป
อรูปวิสี่
รูป
แล้วสำนวนก็บอกว่าแล้วแต่บุคคลและภูมิเห็นไหมฮะแล้วแต่บุคคลและภูมิ ถ้าเอา ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งมาซึ่งมีจิตที่เป็นมวิสัมสีดวงใดดวงหนึ่ง ดูนะอาจารย์จะยกไปตรงนี้ขึ้นมานะ ถ้าหากว่าบุคคล แล้วแต่บุคคลและภูมิใช่ไหมสำนวนเนี้ยค่ะเห็นเห็นสำนวนไหมคะ
ครับ
แล้วแต่บุคคลและภูมิใช่ไหมคะ
ครับ
บุคคลและภูมิถ้า ว่าโดยภวังค์ตอนนี้เนี่ยภวังค์มีทั้งหมดสิบสามใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าภวังค์สิบสามนี่ชื่อว่าอะไรนะติเหตุกะ
ภวังค์
ติเหตุกะภวังคจิตสิบสาม
สี่
สิบสามนะแต่สิบสามนี่แยกออกมาเป็น เป็นอะไรมั่ง
กามติเห
กามะติ
กามะ
เห
เหตุกะภวังคจิต
ตุกะภวังคจิตสี่อันนี้ก็คือมวิสี่
สี่ อ๋อมวิสี่
จ้ะมวิสี่ต่อไป อันนี้เป็นรูป รูปติเหตุกะภวังคจิตห้า อันนี้ก็เป็นอรูปติเหตุกะภวังคจิต
เป็นวิบาก
ต้องเป็น
มวิสามสี่ไงคะ
ใช่ไหมคะ
ฮะนี่ไงมวิสามสี่อ๋ออาจารย์ไม่ได้เขียนสามให้ใช่ไหม เขียนก็ได้ค่ะ
วิบากใช่แต่ว่าต้อง
มวิสามสี่เอาเขียนเขียนให้ก็ได้ค่ะเขียนให้ก็ได้นะ
ต้องเป็นอ่าวิบาก
สามสี่
ได้แล้วค่ะ
ไม่ใช่
โอเคค่ะ
อันนี้
รูป
รูปติเหตุกะภวังค์ห้า แต่ว่าในสำนวนนี้บอกว่ามหคตะใช่ไหม
มหคตะภวังคจิต
มหคตะนะนี่ก็มหคตะใช่ไหมคะ มหคตะ
คจิตเก้า
เออภวังคจิตเก้าเลย
แต่เราต้องรู้ว่าเป็นวิบากใช่ไหมฮะ
ต้องเป็นวิบาก
มหคตะต้องวิบากค่ะ
ใช่
ครับ
พวกนี้เป็นมหคตะวิบากหมดเลย
รูปวิต้องเป็น รูปรูปวิห้า
ครับ
แต่แต่เอาสำถ้าเอาสำนวนตามนี้ไงใช่ไหม
อ๋อครับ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 
ค่ะ
ตรงนี้เรียกว่ามหคตะมหคตะเก้าใช่ไหม
มหาคตะ
ใช่ครับ
ใช่
นี่เป็นรูปวิห้า
มหคตะ